สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้ว บ่าวเจษ มาละโว้ย บ่าวหน้าโหด คนรูปหล่อ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มากินบักค้อนำกันนะครับ นี่ครับ บักค้อ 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 ค้อ นี่ครับ ค้อ น้ำลายไหลครับ บักค้อ บักค้อ เคยกินบ่ครับ บักค้อนี่ สุดยอดครับ ส้ม โอ้ย ตอนน้อยๆ นี่ หล่อนอนในมันไปเฮ็ดตุ้มหูครับ เท่หลายครับ แม่มันครับ เฮ็ดตุ้มหู มาครับ มา น้ำลายแตก กินลูก กินเบิดนี้นี่ ขี้แตกแน่นอน แซ่บ มาเด้อครับ เอฟซี เอฟซี เด้อ กินบักค้อ กำลังสุกครับ กำลังสุก บักค้อกำลังสุก บ่ค่อยส้มปานใด ส้ม ฮ้อนๆ กินบักค้อแก้ฮ้อนครับ โอ้ เหงื่อแตก แซ่บ ทั้งเผ็ด โอ้ ไปแล้วครับ โอ้ย เผ็ด เผ็ดครับ เผ็ด โอ้ แซ่บ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เด้อครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องเจษ มาละโว้ย แหน่เด้อครับผม แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ